นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการผูกผ้าเรือหัวโทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานประติมากรรมปลาใบหาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ โดยพิธีผูกผ้าเรือหัวโทงหรือเรือหางยาวจัดขึ้นโดยอบต.อ่าวนางร่วมกับสมาชิกผู้ประกอบการเรือหัวโทงหรือเรือหางยาวเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อการประกอบอาชีพและยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น และเป็นการบ่งบอกถึงการเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ในการให้บริการขนส่งนักท่องเที่ยวทางทะเล รวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยว โดยสหกรณ์เรือหางยาวบริการตำบลอ่าวนางจำกัดชมรมผู้ประกอบการเรือหางยาวอ่าวนางชมรมเรือหางยาวอ่างน้ำเมาและชมรมเรือหางยาวอ่าวต้นไทรได้นำเรือเข้าร่วมพิธีผูกผ้าเรือหัวโทงจำนวน สี่ร้อยเจ็ด ลำ ซึ่งมีการทำพิธีตามแบบของศาสนาอิสลามโดยมีการมอบธงชาติธงตราสัญลักษณ์วปรผ้าแพรสีสีให้กับเจ้าของได้นำไปผูกหัวเรือเพื่อความเป็นสิริมงคล และเปิดฤดูการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลอ่าวนางและจังหวัดกระบี่ให้กลับมาคึกคักช่วยกันสร้างสีสันฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการด้านธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักรับช่วงไฮซีซั่น
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน